สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาชมบรรยากาศเราทำงานกันที่รีสอร์ทวันนี้ครับ นี่ดูเครื่องไม้เครื่องมือเราครับ <laughs> เรามีเครื่องไม้เครื่องมือครับคุณผู้ชมนี่ครับ เอากองไว้ตรงนี้ครับ มีทั้งหม้อลมคุณผู้ชมนี่ครับ หม้อลมเพื่อจะเอาไปเวลาเครื่องยนต์มีความเสียหายเราก็จะเป่าคาร์บูเรเตอร์ครับดูเครื่องของเราครับ เครื่องตัดหญ้ามีอยู่ในสามเครื่องครับ ใช้งาน สองคนครับสามเครื่องครับ ดูเครื่องไม้เครื่องมือ ตอนนี้เราก็ เริ่มเข้าทำงานแล้วครับ ตอนนี้เรามา ตัดกิ่ง ต้นกิ่งไม้นะครับ นี่ครับ ต้นมะม่วงต้นเดียวนะครับเนี่ยครับ ต้นเล็กนิดเดียวครับ ก็ รู้สึกว่าจะ <laughs> ขนไปประมาณสักสองรอบแล้วครับ
ว่าเต็มท้องใจปันสองนะสามเที่ยว
เนี่ย บอกเจ้าของสวนใจเยอะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ
ว่าใจปันสอง
นี่ก็คงจะเป็นเที่ยวที่สามหมดแล้วครับ เราขนไปสามเที่ยวครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ